สวัสดีครับนี่จาก Get Import นะครับผมวันนี้ก็มานำเสนอนะครับรถ ATV 125cc นะครับผม ตัวนี้นะครับเราจะมาพร้อมกับ สปอตไลท์ LED 4 ดวงเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็มานี่ครับผมไฟหน้าอีก 2 เป็น LED เหมือนกันนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผม นะครับ ด้านนี้ก็จะนะครับมาพร้อมกับตัวล้อนะครับขนาด 8 นิ้วนะครับ ดอกยางใหญ่สวยเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องรุ่นยอดนิยมนะครับ ทนทานดูแลรักษาง่ายนะครับตัวนี้นะฮะ เกียร์เดินหน้า 3 ถอยหลัง 1 นะฮะใส่ง่ายครับผมไม่มีคลัตช์เป็นระบบออโต้คลัตช์นะครับ กดเดินหน้าครับเกียร์1เกียร์2เกียร์3นะครับถอยหลังก็กดกลับครับจาก 3 มา 2 มา 1 ว่าง กดอีกครั้งเป็นถอยหลังนะครับ ใช้ง่ายครับขับได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ตัวนี้ก็ดูแลเหมือนรถมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะทั่วไปนะครับผม ใส่น้ำมันเครื่องนะครับ เหมือนมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะทั่วไป นะครับผมนะฮะเติมน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์95 91 ได้เลยนะครับผม ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มาพร้อมกับ ยางอะไหล่นะครับผมนะฮะแบบนี้เลยนะฮะลูกค้าได้ตามคลิปแบบนี้เลยนะครับ ตะแกรงเหล็กขนาดใหญ่นะครับผม ท่อไอเสียคู่นะครับผมนะฮะไอเสียออกทั้งสองปลายนะครับ แล้วก็นะครับโช้คอัพ นะครับโช้คอัพหลังคู่นะครับดิสเบรกหลัง นี่นะครับผม นะครับโช้คอัพคู่ดิสเบรกหลังเลย นี่นะครับ นะครับมาด้านนี้นะครับผม ท่อไอเสียก็จะมีแผ่นป้องกันความร้อนให้เรียบร้อยนะครับผมนะฮะเครื่องระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับนะครับดูแลรักษาง่ายมากนะครับผม อะไหล่เทียบร้านมอเตอร์ไซค์ในบ้านเราได้เลยฮะสบายมากครับผม ด้านบนนะครับตัวนี้ก็เป็นเบรก นะครับเบรกก็สามารถที่จะล็อกได้นะครับเหมือนเบรกมือรถยนต์นะครับผมเวลาไปจอดบนเนินทางชันได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือคันเร่งนะครับ เหมือนมอเตอร์ไซค์ครับทนทานไม่หักนะครับ ตัวนี้เป็นที่สตาร์ทเครื่องนะครับผม นะครับ ด้านนี้ ครับด้านนี้ก็เป็นเบรกหลังนะครับนะฮะล็อกได้เหมือนกันนะครับผม ที่เปิดไฟหน้าไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่นะครับผม นี่ฮะหน้าปัดมีตำแหน่งเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เป็นเกียร์ถอยหลังนะครับผม นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกุญแจ 2 ดอกนะครับผม นะครับผม นี่ครับผม กุญแจ 2 ดอก นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับรีโมทกันขโมย นะครับ ตัวนี้สามารถสตาร์ทเครื่องที่รีโมทได้ด้วยนะครับผม นะฮะ สีม่วงนั่นคือตัวกันขโมยนะครับผม ครับตัวนี้ตัวที่เป็นรูปกระดิ่งเนี่ยก็เหมือนกับเราเรียกตามห้างนะครับผม ตัวนี้ครับกด 2 ครั้งจะสตาร์ทเครื่องนะครับ ครับสตาร์ทติดง่ายมากเลยนะครับสตาร์ทที่รีโมทได้ด้วยนะครับผม นะครับ ก็ลูกค้าสนใจทักมาได้เลยนะครับผม ที่เบอร์โทรนะครับและไลน์นะครับผม 0618933976 นะครับผมนะครับทักมาได้เลยนะครับสามารถเลือกสีได้นะครับสีน้ำเงินสีแดงสีดำสีเหลืองนะครับสีเขียวลายพรางนะครับผมสามารถเลือกได้นะครับผมขอบคุณมากครับ